REMY แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงระดับพรีเมียม จากความร่วมมือระหว่างกลุ่มบริษัทพัทยาฟู้ดและโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ เดินหน้ารุกตลาด pet food เต็มรูปแบบประกาศเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของแบรนด์อย่างเป็นทางการ ณฐ ณฐสิชณ์ เอื้อเอกสิทธิ์ นักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพขวัญใจคนรักสัตว์กับแคมเปญใหญ่ REMY Friend First Fan Meet X ณฐพร้อมเปิดตัว 2 กลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ตอบโจทย์ผู้เลี้ยงสัตว์ยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งสุขภาพและคุณภาพชีวิตของเพื่อนรักสี่ขา
ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาวันจริง REMY นะคะเป็นแบรนด์ที่เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ
ครับ
กับทางนอติลุสนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามีเปิดตัวน้องนัทนะคะที่เป็น
มีเฟร
พรีเซนเตอร์ REMY Friend คนแรก แล้วก็มีสินค้านะคะ2อันก็คือ2 SKU ใหม่เนาะ
ครับ
มีซีรีส์หนึ่งที่เป็นเราเรียกว่าเป็น booster นะคะ
ครับ
รบกวนให้คุณหมอบีมเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็สำหรับตัว booster นะครับหมอคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ REMY ทำได้ดีมาก ๆ เลย เพราะว่าในส่วนของตัว booster จะมี Energy Booster แล้วก็มีตัว
ค่ะ
Immune Booster E แล้วก็
ค่ะ
B ในส่วนของBlood Booster
Blood booster
คือ 3 ตัวเนี้ยครับหมอต้องแจ้งก่อนว่าเป็นตัวที่ช่วยเสริม ไม่ว่าจะเป็นตัวบำรุงเลือด
ค่ะ
ในส่วนของ Immune ก็คือเกี่ยวกับเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
แล้วก็ตัว
ค่ะ
E Energy ครับผมก็คือช่วยส่งเสริมทำให้สัตว์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่า
ค่ะ
REMY ตอบโจทย์เรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีของสัตว์เลี้ยงโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อครับไม่ได้มองว่าเกี่ยวกับเรื่องการรักษาอย่างเดียวโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อยังมองว่าจะทำยังไงอะครับให้สัตว์เลี้ยงอยู่กับเราไปได้นานๆ
ค่ะ
ซึ่ง REMY ตอบโจทย์ในส่วนของตัว wellness premium เกี่ยวกับเรื่องอาหารตรงนี้มากๆ หมอคิดว่ายังไงก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยทำให้น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะเพราะตัวนี้จริงๆอะต่อยอดมาจากซีรีส์แรกของเราเป็น
ครับ
Low Cal
ครับ
เพราะว่าคุณหมอคุยกันเนี่ยคุณหมอไม่แนะนำให้น้องๆทานขนม ดังนั้นเราก็เลยออกตัว
ครับ
Low Cal ออกมาเพื่อให้น้องได้ทานขนมทุกวันเพราะเรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆอยากมี
อืม
moment ตอนเดินกลับมาบ้านคุณธนัท
ใช่แบบว่าเวลาน้องแมวอยู่ที่บ้านบางทีเขาก็ไม่ค่อยเล่นกับเราไงซึ่งเราจะใช้ขนมแมวเลี้ยงนะครับที่แบบจะล่อแบบดึงความสนใจน้องมาได้
ใช่ค่ะพอหลังจากจบซีรีส์แรกแล้วตัวนี้เลยเป็น booster คือนอกจาก Low Cal แล้วยังได้วิตามินกับเกลือแร่ที่ตอบโจทย์น้องๆด้วยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เราออกก็คือเป็นสำหรับกลุ่มน้องแมวที่อายุ7
อืม
ขวบขึ้นไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นกลุ่มที่เริ่มมีมาเยอะขึ้น
ครับผม ครับผมแล้วก็จุดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่
ค่ะ
ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพรีเมียมคือตัว Complete and Balance ในส่วนของอันนี้ หมายความว่าตัว Complete and Balance ครับหมายความว่าคือถ้าสมมุติน้องแมวได้ทานอันนี้เข้าไปอะครับComplete มันก็คือทานอาหารสารอาหารต่างๆครบถ้วน เพราะปกติแล้วในส่วนของขนม หรือว่าอาหารเปียกต่างๆอะครับมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งทำให้มีความน่าทานมากขึ้น แต่มันไม่ได้ทำให้สารอาหารครบถ้วน จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่สามารถให้น้องแมวทานได้ปริมาณสมมุติว่าน้องแมวน้ำหนัก 5 กิโลแล้วตัวหลังซองอะครับบอกว่าทานครบ 1-2 ซองก็คือเพียงพอต่อความต้องการของน้อง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ตอบโจทย์ทำให้น้องแมวอะครับมีสารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการในทุกๆวันครับผม
ค่ะ เพราะว่าน้องนัทเนี่ยค่ะเป็นจริงๆเราดูเราคุยกันหลายคนนะคะ แต่น้องนัทเนี่ยเป็นตัวแทนที่ดีมากของคุณพ่อคุณแม่น้องแมวนะคะ น้องนัทเนี่ยก็มีน้องเดซี่ซึ่งโดยบังเอิญคือเดซี่เนี่ยเราดูแล้วเราถูกชะตา แล้วก็เดซี่ทาน
เอาไว้
REMY แล้ว
อืม
แพ็คแรกของเราอะค่ะ น้องแมวก็ชื่อเดซี่เหมือนกัน เราก็เลยบอกว่าโอเคเลยนะนัทบอกว่าพี่รบกวนนิดนึงแล้วนัทก็ตอบรับมาช่วย
อืม
แล้วก็จริงๆความใส่ใจความที่นัทดูแลเดซี่อะค่ะ มันเป็นภาพที่ REMY อยากทำให้กับสัตว์เลี้ยงของเราทุกคนนะคะ
อืม
ของนัทก็คือไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เพราะว่านัทก็คือให้น้องทาน REMY อยู่แล้วด้วยและเราก็รู้ว่าแบบว่าแบรนด์ REMY อ่ะเขาเป็นแบรนด์อาหารสัตว์เกรดพรีเมียมครับ ซึ่งคุณภาพระดับ human grade คือ เชื่อมั่นมาก ๆ ว่าจะดีกับเดซี่แล้วก็รวมถึงสัตว์เลี้ยงของทุกคนด้วยนะก็เลยแบบ ไม่ได้คิดเยอะเลยครับ ก็คือตอบรับเลยครับ พอทาง REMY ติดต่อมา แล้วก็พอได้ร่วมงานกันก็เห็นเลยครับว่าในทุกๆแบบว่า คือแบรนด์ REMY เขาใส่ใจมากๆในทุกรายละเอียด ในขั้นรวมถึงขั้นตอนการเลือกวัตถุดิบ ขั้นตอนการคิดค้นสูตรอาหารต่างๆครับโดยการที่แบบมีมืออาชีพมารองรับ ก็คือนักโภชนาการสัตว์แล้วก็สัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อคือแบบ ทุกๆอย่างมันส่งเสริมนะรู้สึกว่านี่แหละ อาหารที่แบบถ้าเราเลี้ยง สมมติเรามีสัตว์เลี้ยง เราจะอยากให้น้องเขาทานยังไงแล้วก็เลือกให้น้องทาน REMY ครับ ครับผมก็ฝากถึงแบบว่าพ่อพ่อแม่แม่น้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยง ของคุณนะครับผมรวมถึง ฝาก REMY ครับผมก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงสัตว์นะครับรวมถึงนัทเองก็เลี้ยงสัตว์ด้วยก็อยากจะฝากแบรนด์ REMY ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ เพราะว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับสำหรับอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพสารอาหารสูงนะฮะ ฝากด้วย
เดี๋ยวพี่เสริมน้องนัทนะคะก็คือจริงๆน้องนัทเนี่ยเป็น
อืม
REMY Friends คนแรกแต่
อืม
REMY Friends ค่ะไม่ใช่หมายถึงนัทคนเดียว คุณพ่อคุณแม่น้องหมาน้องแมวที่รักแล้วก็อยากได้ของพรีเมียมแล้วก็รักษาสุขภาพน้องๆผ่านการทานอาหาร ก็เป็น REMY Friend เหมือนกัน รวมถึงคุณหมอก็เป็น REMY Friend ในแง่ของการดูแล น้องๆผ่านการทานอาหารที่ดีนะคะผ่านทางการทานขนมที่ดี แล้วก็ทาง REMY กำลังจะจัดREMY Friends Meet with Exclusive กับน้องนัทนะคะ โดยที่เรามีการทำแคมเปญว่า Top Spender 50 ท่านแรกจะได้มาพบน้องนัทในวันที่ 3 สิงหาแล้วยังไงรายละเอียด ก็เราติดตามได้ตามช่องทางของ REMY นะคะทาง Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากแบรนด์ REMY ด้วยนะครับอยากพูดถึงว่าความมั่นใจอะครับที่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกทาน ไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารเปียกรวมถึงในส่วนของ Complete and Balance ที่ออกขึ้นมา จะทำให้ตอบโจทย์ว่าน้องจะมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ขอบคุณน้องนัทที่เป็นอีกตัวเชื่อมหนึ่งที่เสริมความมั่นใจให้กับ โรงพยาบาล แล้วก็รวมถึง น้องๆที่มีใจอยากจะรักสัตว์ แล้วก็มาเลือกผลิตภัณฑ์ REMY เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ